สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะก็ตลาดวันนี้น่าท่าทางจะปิดบวกนะคะพี่
ก็อ๋อเป็นบวกเรียบร้อยเป็นบวกนะครับ
<chuckles>
เป็นบวกนะครับ ดีใจด้วยครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยครับ
ดี <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ก็ ตลาดนะครับลักษณะมันเป็นการเคลื่อนไหวนะครับในกรอบแคบนะครับ
อืม
แล้วก็พยายามกลับขึ้นไปทดสอบต้านสำคัญที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับในแง่ของสัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้แนวโน้มเป็นเรียกว่า sideway up นะครับ โดยมีเรียกว่าด่านใหญ่ๆเนี่ยก็คือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับแต่ถ้าจะเข้าซื้อจริงหรือว่าจุดที่จะรับนะครับ
ค่ะ อืม
แนะนำให้ที่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่เมื่อวานนี้ลงไปทดสอบตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าลักษณะของการเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับ
อืม
เพื่อคาดหวังการดีดกลับได้นะครับ
ค่ะ
บริเวณเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ ในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับ จะต้องทะลุนะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ขึ้นไปยืนให้ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าดูในแง่ของ
ค่ะ
volume จะเห็นว่าเป็นการฟื้นนะครับ แต่ volume เนี่ยน้อยกว่าเมื่อวาน
อืม
นะครับ น้อยกว่าเมื่อวานนะครับ ภาพน่าจะเป็นเอ่อเรียกว่าการ sideway นะครับ ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะย่อครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
โอ้โฮแนวโน้มขาขึ้นแล้วอย่างงี้หุ้นที่เราอือฮึ
แต่ ขึ้นช่วงสั้นนะครับ ขึ้นช่วงสั้นนะครับ
<chuckles>
ขึ้นช่วงสั้นนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่มันยังเรียกว่ายังกดดันอยู่นะครับ ในแง่ของการขยับในรอบนี้ครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วหุ้นล่ะคะเรา จะลงทุน
ครับในตัวหุ้นนะครับ ก็เรียกว่าเน้นในหุ้นรายตัวนะครับ แล้วก็พยายามเรียกว่ามีจุดในเรื่องของการคัดลอสเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าในแง่ของการปรับฐานหรือว่าการลงแรงๆของตลาดเนี่ย ในหุ้นนะครับ ถ้าสังเกตในหุ้นเก็งกำไรก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็จะมีแรงขายหนักๆออกมานะครับ
อืม
เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการซื้อนะครับ ก็ต้องมีในเรื่องของการกำหนดนะครับ จุด stop loss เอาไว้ด้วยครับผม
อืม ค่ะแล้วหุ้นของพี่ธีรศักดิ์ล่ะคะ
ครับ ครับ ก็ยังเรียกว่าถือได้นะครับ ในในในหลายๆตัวนะครับอย่างตัวของบำรุงราษฎร์นะครับบำรุงราษฎร์นะครับ
<chuckles> ค่ะ บำรุงราษฎร์
วันนี้ย่อลงมานะครับ แต่ว่าก็
ค่ะ
ยังไม่น่ากลัวแล้วก็มีแรงสู้กลับนะครับ เพราะว่าในตัวของบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาพยายามสร้างฐานเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
สองร้อย วันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คิดว่ายังสามารถเข้าสู้ได้ครับผม
อืม แล้ว เอส ล่ะคะ
เอส เอ็น ซี นะครับ เอส เอ็น ซี นะครับ ในตัวของ เอส เอ็น ซี นะครับเอส
บวก
เอ็น ซี นะครับ
สิบ
ขยับขึ้นมาแต่ว่าเป็นเรื่องของการเรียกว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ
เก้า
ก็ลุ้นในแง่ของการฟื้นตัวนะครับ หลังจากลงไปนะครับ ทดสอบแนวรับของแนวโน้มขึ้นนะครับ ในช่วงสั้นแล้วก็มีการดีดกลับนะครับ
ค่ะ อืม
ดูแนวต้านที่ สิบ หกจุดหก นะครับกับ สิบเจ็ด บาทนะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับแถวๆนั้นนะครับแล้วก็ถึง
อืม
สิบเจ็ด นะครับก็เป็นจุดของการเรียกว่า take profit นะครับแล้วก็ดูจังหวะอ่อนตัวแล้วค่อยกลับเข้าไปรับใหม่ครับสำหรับ
ค่ะ
เอส เอ็น ซี ครับผม
ค่ะ แล้วมีหุ้น อ่า ตัวใหม่ ๆ มาฝากไหมคะ?
ในตัวของไล่ให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวลืมจุด stop loss นะครับตัวของผลธัญญะนะครับก็ยัง
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ผลธัญญะอ๋อลืม ๆ ผลธัญญะ
พยายามขึ้นไปนะครับเหนือเส้นสองร้อยวัน สามจุดหก แต่ยังไม่ผ่านนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ถ้าถอยลงมานะครับแล้วก็หลุด สามจุดสี่แปด นะครับในตัวของผลธัญญานะครับอาจจะต้องขายไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยพยายามจะยืนเหนือเส้นสองร้อยวันแต่ยังกลับขึ้นไปไม่ได้ครับผม
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
ในตัวของเอ่อ ซี ซี อี ที นะครับเอ่อเมื่อเช้านะครับอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็กลับขึ้นมาเรียกว่าทะลุแนวต้านสำคัญได้แล้วนะครับสัญญาณซื้อเกิดแล้วนะครับสำหรับตัวของ ซี ซี อี ที นะครับดูแนวต้านนะครับที่
ค่ะ
สามจุดห้าศูนย์ นะครับสามจุดห้าศูนย์
ค่ะ
นะครับน่าจะมีลุ้นขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วก็ให้รับสำคัญนะครับในแง่ของเอ่อการย่อช่วงสั้นๆนะครับที่ประมาณ
ค่ะ
สามจุดศูนย์แปด นะครับ สามจุดศูนย์แปด
อืม
จะเป็นรับสำคัญนะครับสำหรับตัวของ ซี ซี อี ที ครับผม
โอเค ค่ะ
ครับ
ได้ ก็ครบเนาะ อัปเดต
ครับแล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ
<chuckles> มีเพิ่มมีอันนี้รอเลย <chuckles>
เพราะว่าตลาดมันเรียกว่าช่วงนี้ก็อาจจะพอมีตัวเล่นนะว่ามันมันจะมีตัวที่เรียกว่าโครงสร้างเนี่ยแข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับจะเป็นตัวของ
อืม
เค เค พี ครับผม
เค เค พี
ใช่ครับ
เกียรตินาคินภัทรใช่ไหม
ครับ
อ่า หกสิบสามบาท
ใช่ครับราคาราคาตรงนี้เป็นเรียกว่าราคาที่สูงที่สุดในในรอบหลายปีเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างของการเบรกแนวต้านที่หกสิบขึ้นมาเนี่ยในแง่ของแนวโน้มนะครับมันยังมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณหกสิบห้านะครับหกสิบห้าถึงหกสิบหกนะครับในตัวของ
ค่ะ อืม
เค เค พี นะครับแล้วก็ด่านใหญ่นะครับน่าจะเห็นแถวแถวหกสิบแปดนะครับก็
ค่ะ
ดูแนวรับนะครับถ้าพรุ่งนี้มันย่อลงมานะครับรับได้นะครับที่ หกสิบสองจุดห้า กับ หกสิบสอง นะครับแล้วก็หลุด หกสิบ นะครับเป็นจุดถอยสำหรับการเข้าซื้อในรอบนี้สำหรับตัวของ เค เค พี ครับผม
อา ได้ค่ะ ไปดูเซ็ต
ครับ
ห้าสิบ กัน
ในตัวของเอ่อเซ็ต
ค่ะ
ห้าสิบ นะครับเมื่อเช้าเราดู
ค่ะ
short นะครับที่บริเวณ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า แปด สี่ เก้า แปดหก
ค่ะ
นะครับเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็ถ้าเบรกนะครับ เก้าแปดแปด นะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ open short นะครับเนื่องจากในแง่ของการฟื้นนะครับในตัวของเอ่อ เซ็ต ห้าสิบ นะครับมันยังเรียกว่ามีแนวต้านแถว เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อตัว dividend discount นะครับก็คือส่วนต่างนะครับของคนที่เรียกว่าซื้อใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยแต่ว่ามันมีความเสี่ยงก็คือจะไม่ได้เงินปันผลในหุ้นนะครับมันจะทำให้
อื
ในตัวของฟิวเจอร์นะครับมันจะมีเรียกว่าการเคลื่อนไหวที่ต่ำกว่า
ม
เซ็ต ห้าสิบ ประมาณสัก สิบ จุดถึง สิบห้า จุดนะครับก็เลยคิดว่า พอ เอส ห้าสิบ เอช สิบเจ็ด ในช่วงนี้มันวิ่งเข้าใกล้ เอส ห้าสิบ นะครับไปเท่ากันเนี่ยมันจะมีโอกาสย่อแรงๆนะครับประมาณ สี่ถึงห้า จุดนะครับเป็นจุดถอยนะครับเพราะฉะนั้นในตัวของ
ค่ะ
เอส ห้าสิบ เอช สิบเจ็ด ยังดูเรียกว่าการ Open Short นะครับที่บริเวณ เก้าแปดสี่ กับ เก้าแปดหก อยู่ครับแล้วก็ให้การทะลุ เก้าแปดแปด ขึ้นไปนะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการ short ในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ทองคำค่ะ
ทองคำนะครับ ขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับแต่ยังคิดว่าการขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยไม่น่าจะทะลุนะครับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
อืม
เหรียญขึ้นไปนะครับในตัวของ Spot Gold นะครับเพราะฉะนั้นในตัวของเอ่อ Gold Future นะครับที่เข้าใกล้บริเวณ สองหมื่นหกร้อย นะครับคนที่มี short อยู่แล้วนะครับยังขอถือต่อนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในแง่ของแนวต้านสำคัญเนี่ยมันอยู่ประมาณ สองหมื่น กับแปดร้อย นะครับแล้วก็มันยังมีโอกาสที่จะย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นยังถือ
ค่ะ
short นะครับในตัวของ Gold Future ต่อครับผม
อา ได้ครบถ้วนเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณธีรศักดิ์ด้วยนะคะ